โยเกิร์ต เผย ลิซ่า ส่งข้อความให้กำลังใจไม่เสียดายรัก สิบสอง ปีแพลนอนาคตอยากมีลูก เปิดใจนางแบบสาว โยเกิร์ต ณัฐชาบุญประชม หลังอย่าขาดกับอดีตสามีจบฉากรัก สิบสอง ปีไม่รู้สึกเสียดายกลับมาใช้ชีวิตสวยโสด strong เปิดโอกาสใหม่ๆให้ตัวเองมองเป้าหมายชีวิตชัดเจนมากขึ้นแพลนอนาคตอยากมีครอบครัวได้รับบทบาทของการเป็นแม่คนในรายการวูดี เอฟ เอ็ม การแยกทางกันอย่างเป็นทางการตอนนี้จิตใจความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้าง โยเกิร์ต ผ่านมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็โอเคขึ้นมีวันที่ดีบ้างวันที่ไม่ดีก็ยังมีอยู่วันที่รู้สึก down ๆแต่ก็ดีขึ้นค่อยๆทีละนิด คุณอยู่ด้วยกันมากี่ปีแล้ว โยเกิร์ต สิบสอง ปีค่ะ การที่จะตัดสินใจเลิกด้วยเพราะเหตุการณ์ที่มันหนักมากใจต้องคิดยังไงถึงจะสามารถบอกว่าพอแล้ว โยเกิร์ต มีช่วงหนึ่งที่ได้ใช้เวลากับตัวเองมองเรื่องราวให้มันเป็นระบบใหญ่พยายามตัดอารมณ์ออกไปทั้งหมดพิจารณาด้วยเหตุและผลจริงๆสุดท้ายก็เป็นการตัดสินใจแบบนี้ค่ะ มีความรู้สึกว่าเสียดายไหม โยเกิร์ต ไม่อยากใช้คำว่าเสียดายเรารู้สึกว่าเราเต็มที่กับทุก step ใน สิบสอง ปีในความสัมพันธ์เราเต็มที่กับทุกเรื่องไม่ได้รู้สึกเสียดาย คุณเป็นภรรยาแบบไหน โยเกิร์ต หัวเราะ พูดเดี๋ยวแบบเข้าข้างตัวเองแต่โยก็เป็นผู้หญิงที่ทำหน้าที่ภรรยาได้แบบที่สุด ตอนนั้นคือตัดสินใจเบรกจากงานหรือว่าอยากจะมาโฟกัสความสัมพันธ์หรือว่ายังไง โยเกิร์ต ไม่ได้ตัดสินใจเบรกแต่เหมือนเป็นช่วงจังหวะแล้วเราอยู่ในความสัมพันธ์แบบนั้นเราก็ต้องทำหน้าที่ตรงนั้นให้ดีที่สุดพร้อมเป็นผู้สนับสนุนเขาเราก็ทำแบบเต็มที่ทำด้วยความเต็มใจด้วยช่วงจังหวะหลายๆอย่างด้วยมันก็เลยทำให้คนรู้สึกว่าเราเบรกจากงานตรงนี้ไปก็ยังทำอยู่ทำบ้างแต่ว่าให้ความสำคัญกับครอบครัวเป็นหลัก ตอนนี้มีเวลามากขึ้นในการทำในสิ่งที่อยากทำไหม โยเกิร์ต ใช่ค่ะตอนนี้ก็มีเวลาได้คิดได้ทบทวนกับตัวเองเยอะว่าอาจทำอะไรคือก่อนหน้านี้เวลาคิดหรือวางแผนอะไรมันจะมาเป็นแพ็กเกจพิจารณาเป็นคู่ไปไหนไปด้วยกันคิดสำหรับคนสองคนถ้ามันไม่ได้ work ไม่ได้ดีสำหรับคนสองคนเราไม่ทำแต่พอตอนนี้มันก็เป็นเรื่องที่ดีที่เราได้กลับมามองตัวเองจริงๆว่าเราอยากทำอะไรเราชอบอะไร อะไรที่ไม่เคยได้ทำมาก่อนแต่อยากทำมาก โยเกิร์ต หลายอย่างเลยนะงานในวงการก็ชอบอยากทำธุรกิจก็อยากทำมีอีกอย่างหนึ่งที่อยากทำมันแค่เป็นไอเดียผุดขึ้นมาว่าพอเราจบความสัมพันธ์นั้นคือบทบาทของแม่คนเป็นสิ่งหนึ่งที่เราอยากทำเมื่อก่อนเราจะไม่เคยพูดว่าเรื่องมีลูก แล้วเหตุผลที่ไม่ได้มีลูกกันเพราะอะไร โยเกิร์ต เหมือนทั้งสองคนก็รู้สึกว่าด้วยไลฟ์สไตล์เราด้วยทุกอย่างของเรามันไม่ได้แบบอยากจะมีลูกเอาจริงๆโยไม่ได้ anti เรื่องการมีลูกหรือไม่มีลูกแต่รู้สึกว่ามันต้องขึ้นอยู่กับ life ของ partner คู่ชีวิตของเราด้วยว่าลงตัวไหมเหมาะไหมก่อนหน้านี้ไม่เคยมีไอเดียนั้นเลยแต่พอวันหนึ่งที่จบความสัมพันธ์ไปเราแค่รู้สึกว่ามันก็มีโอกาสที่เราจะเป็นแม่คนได้เป็นอีกบทบาทหนึ่ง แล้วเป็นแม่คนแบบที่ไม่ต้องมีพ่อไหมหรือว่าจำเป็นต้องมีพ่อ โยเกิร์ต ในหัวโยมันก็มีภาพที่เป็นครอบครัวที่มีพ่อแม่ลูกนะซึ่งเป็นความคิดที่อยู่ดีๆก็โผล่ขึ้นมาในหัว เราได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ โยเกิร์ต เป้าหมายในชีวิตเป็นสิ่งสำคัญได้มีโอกาสกลับมาทบทวนตัวเองและเป้าหมายในชีวิตกลับมาดูหางเสือในชีวิตตัวเองว่าทุกอย่างมันไปตามเป้าหมายในชีวิตที่เราเคยคิดเคยฝันไว้ไหมหรือภาพเป้าหมายในชีวิตเราเปลี่ยนไปหรือเปล่าพอเราได้มีโอกาสอยู่กับตัวเองได้คิดพิจารณามันก็ทำให้ทุกการกระทำของเราที่ทำวันนี้หรือต่อจากพรุ่งนี้มันยิ่งมีน้ำหนักมากขึ้นในการที่จะนำพาเราให้ไปถึงเป้าหมายในชีวิตที่เราวาดฝันเอาไว้ มันได้กดปุ่มรีเซ็ตให้กับตัวเอง เคยคิดไหมว่าจะได้รับการสนับสนุนและกำลังใจจากผู้คนมากมายขนาดนี้ โยเกิร์ต ไม่เลยค่ะสำหรับเพื่อนที่อยู่ใกล้ตัวเราโยรู้อยู่แล้วคนที่เป็นเพื่อนรอบตัวจะสนับสนุนเราแต่ว่าสิ่งที่โยไม่คาดคิดก็คือคนทั่วไปประชาชนทั่วไปที่เห็นแล้วรู้สึกว่าเราเป็นแรงบันดาลใจเขาบางอย่างการกระทำของเรามีผลต่อเขาบางอย่างทำให้เขารับรู้หรือรู้สึกบางอย่างอันนี้ไม่เคยคิดเลยแค่คิดว่าเราทำในสิ่งที่ถูกต้องเราทำสิ่งที่มันควรจะทำก่อนมาส่งข้อความหาน้องคนหนึ่งที่เป็นหนึ่งในคนที่ส่งข้อความมาหาโยหลังจากได้ยินข่าวคราวขออนุญาตเขาแล้วว่าขอพูดถึงคือถาม ลิซ่า ว่าไอสามารถพูดถึงอยู่ในรายการได้ไหมวันนี้จะมาคุยกับพี่วูดดี้เขาบอกได้เลยแน่นอนก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เรารู้สึกตกใจไม่คิดว่าเขาจะส่งข้อความหาเราไม่ใช่แค่ส่งข้อความมา support แต่เขาพูดอธิบายความรู้สึกบางอย่างที่เกิดจากการรับรู้แล้วมันส่งผลยังไงต่อเขาโยรู้สึกว่าว้าว ไม่คิดเลยจริงๆว่าการกระทำของเรามันสามารถส่ง message บางอย่างไปถึงผู้คนได้ สำหรับผู้หญิงที่อยู่ในจุดที่มันไม่ไหวแล้วแต่เขายังมีความกลัวอยู่เพราะรู้สึกว่าการตัดสินใจจะออกไม่รู้อนาคตจะเป็นยังไงจะก้าวข้ามความกลัวยังไง โยเกิร์ต เอาจริงๆนะโยไม่กล้าให้คำแนะนำใครเอาเป็นว่าดูเคสจากโยว่าทำยังไงแล้วแต่ละคนเอาไปเลือกใช้หรือประยุกต์ใช้กับชีวิตตัวเองแล้วกันโยมองว่าเป้าหมายยอของชีวิตต้องชัดเจนทุกการกระทำของโยจะต้อง lead ไปที่เป้าหมายชีวิตเปลี่ยนเอาความกลัวมาเป็นความกล้าในการที่จะออกไปเปิดประตูบานใหม่หาโอกาสให้เราใหม่ๆหาเส้นทางเดินใหม่ๆที่จะทำให้เราสามารถไปถึงเป้าหมายชีวิตที่เราวางเอาไว้